สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Nissan Navara นะครับเป็นล้อตัวขอบสิบเจ็ดนะครับพอดีเรามีเข้ามาหนึ่งชุดนะครับเป็นล้อแท้ตัวใหม่นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อสีเดิมนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะครับสติกเกอร์ที่เขาแปะตรงหน้าล้อนะครับเพื่อให้รู้ว่าล้อยังไม่เคยถูกทำสีหรือซ่อมมานะครับสติกเกอร์ตัวนี้ นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้เดิมของ Nissan Navara ตัวปัจจุบันเลยนะครับก็คือเป็นสเปคหกรู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตานิสสันอยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ดนะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะครับสวยงามชัดเจนนะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะสินค้ามีบริการนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ